ไปครับ 3 ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี 3 คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่จากเฟรมมิดฟิลด์ด้วยนะครับก็ผลงานเมื่อวานนี้ครับ3ตัวหน้าช่องที่วางมาให้นะครับยกไป 2 ตัวนะครับแล้วก็จางไป 1 ตัวนะครับพี่ในตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับเดี๋ยววันนี้ครับมาแก้ใหม่ครับมี 3 คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านบอร์นมัธครับวันนี้เปิดบ้านด้านเซาแธมป์ตันครับบอร์นมัธครับผลงาน 5 เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เกมครับแพ้ไป 3 เสมอไป 1 ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้ทางด้านลิเวอร์พูลมาถึง 3-0 เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันครับ5 เกมล่าสุดเก็บชัยได้แค่ 1 เกมครับแพ้ไป 2 เสมอไป 2 ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกันทางด้านอีสวิททาวน์มา1-1 เลยคู่นี้ครับ2เกมล่าสุดที่เจอกันมานะครับก็เป็นฝ่ายด้านบอร์นมัธครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 2 เกมเลยและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2023 ก็เป็นฝ่ายด้านบอร์นมัธครับบุกมาชนะได้ถึง 3-0 เลยวันนี้ครับมองมาเจ้าบ้านบอร์นมัธได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอร์นมัธครับฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่ดีครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีครับแล้ววันนี้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับแรงจูงใจมากกว่าครับก็เกมในบ้านอย่างที่บอกครับว่าเขาทำได้ดีต่อเนื่องอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านบอร์นมัธครับวันนี้ครับจะเอาตัวจริงลงทั้งหมดครับอาจจะมี rotation นักเตะเป็นบางส่วนครับแต่ว่าหลักๆแล้วครับจะเป็นตัวจริงครับส่วนด้านเซาแธมป์ตันครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับก็ยังมีหลุดมีรั่วบ้างวันนี้ครับเซาแธมป์ตันครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับวันนี้ครับก็จะนำทัพมาโดยไทเลอร์ดิสติงแล้วก็คาเมรอนอาร์เซอร์ครับแล้วก็ไลอันเคเซอร์ครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนส่วนเรื่องกำแพงครับวันนี้ครับกำแพงครับเปิดแบงด้านบอร์นมัธครับเป็นต่อครึ่งช่วงตัวไหลไปครึ่งลูกครับถ้ามองจากกระแสภายในครับผมมองว่าวันนี้ครับบอร์นมัธครับจะได้เปรียบนิดนึงครับถ้ามองจากกระแสภายในครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าบอร์นมัธครับจะได้เปรียบอยู่นิดนึงครับและคู่นี้ครับเจอกันมา 2 เกมล่าสุดเนี่ยก็บอร์นมัธเอาชนะไปได้ทั้ง 2 เกมเลยแล้ววันนี้ครับเซาแธมป์ตันครับเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีครับแล้ววันนี้ครับถ้ามองจาก Head to Head ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขุนนักเตะและกระแสตอนนี้ครับผมเชื่อว่าบอร์นมัธครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บอร์นมัธได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่กันโซซิดาอิตาลีครับคู่ระหว่างด้านปาม่าครับวันนี้เปิดบ้านด้านกาญารี่ครับปาม่าครับ5เกมล่าสุดเก็บชัยไปได้ 1 เกมครับแพ้ไป 2 เสมอไป 2 ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับเลเช่มา 2-2 เลยส่วนด้านกายารี่ครับ5เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ 1 เกมครับแพ้ไป 2 เสมอไป 1 ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเคโมเนเซ่มา 1-0 เลยคุณครับต้องบอกก่อนเลยว่าเจอกันมาแล้ว 3 เกมครับคุณครับเจอกันมา 3 เกมล่าสุดครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับถ้ามองจากเฮดแล้วครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันด้วยครับครับผมให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนกายารี่ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุณครับมองจากกระแสมาแล้วครับกระแสตอนนี้ครับจ่ายอยู่ที่ 3 ระดับครับเปิดแพ่งด้านปาม่าเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ปอปาจ่ายน้ำล้นครับและเปิดมาให้กายารี่เป็นรองปอปาครับจ่ายอยู่ที่น้ำดำครับแล้วก็กระแสเสมอตัว น้ำล้นครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมมองว่าโอกาสจบเสมอมีสูงมากครับสวัสดีครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องประสบการณ์ความเก่าครับผมยังมองว่ากายาลี่ครับมีมากกว่าครับส่วนด้านปาม่าเนี่ยทีมน้องใหม่ครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับผมมองว่าประสบการณ์ครับยังไม่มากเท่ากับกายาลี่ครับแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องแรงจูงใจนะครับของทางด้านกายาลี่ครับวันนี้มีมากกว่าแน่นอนครับวันนี้ครับขอแค่ผลเสมอครับก็พอใจแล้วครับวันนี้ครับถ้ามองจากรูปเกมและโอกาสครับผมเชื่อว่ากายาลี่ครับวันนี้มีมากกว่าครับวันนี้ผมก็ให้เลือกเชียร์ไปที่กายาลี่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลาลิกาสเปนครับคู่ระหว่างด้านบียาร์เรอัลครับวันนี้เปิดบ้านด้านลาพัตมาสครับบียาร์เรอัลครับผลงาน5เกมล่าสุดเก็บชัยไปได้3เกมครับแพ้ไป1เสมอไป1ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเอปันยอนมา1-0เลยงานช่วงนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยนะครับสำหรับทางด้านบียาร์เรอัลครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างราพันมาสครับ5เกมล่าสุดยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไป3เสมอไป2ครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับเรอัลมาดริดมา1-1เลยคู่ที่ครับเคยเจอกันมา3เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านลาพันมาสครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง3-0เลยแต่วันนี้ครับลาพันมาสครับฟอร์มไม่ดีครับแล้ววันนี้ต้องรับบทมาเป็นเกมเยือนด้วยครับวันนี้ครับผมให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างบียาร์เรอัลได้เลยนะครับและวันนี้ครับบียาร์เรอัลครับจะมาในรูปแบบแผน 4-4-2 ครับก็จะนำทัพมาโดยดีโก้คอนเต้เฟเมเนียก็เอริกบายี่ครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนส่วนหน้าทีมเยือนอย่างลาพัดมาสครับทีมเยือนครับยังไม่สามารถใช้งานกองหลัง3ตัวได้ครับจะมีทางด้านมิก้ามามอนครับแล้วก็มาวินปาแล้วก็สกอตแมคเคนนาครับที่ลงช่วยทีมไม่ได้ครับและต้องเช็คฟิตตัวเก่าอย่างซานโดมาริเลสด้วยนะครับว่าวันนี้จะลงช่วยทีมได้หรือเปล่าครับวันนี้ครับลาพัดมาสครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับแผนเดิมที่คุ้นเคยของพวกเขาครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดมาด้านบียาร์เรอัลครับเป็นต่ออยู่ที่1ช่วงตัวไหลไป1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากเฮนรี่ที่ผ่านมาและเกมล่าสุดครับผมยังมองว่าบียาร์เรอัลครับวันนี้ดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับวันนี้ครับเชื่อว่าบียาร์เรอัลครับด้วยขุมกำลังที่พร้อมกว่าครับมีให้แน่น1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บียาร์เรอัลได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านบอร์นมัธกายารี่แล้วก็บียาร์เรอัลครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยดูว่าพี่นะครับที่หน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่หรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ @mf08 มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลด้วยความสุขสวัสดีครับ